วันนี้ผมมีเรื่องราวมาอัปเดตเกี่ยวกับกรณีความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีนายตำรวจอีกคนหนึ่งที่ถูกกลั่นแกล้งโดยตำรวจชั้นผู้ใหญ่อย่างบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคราวนี้เนี่ยตัวชนเนี่ยคู่ปรับออกมากับรองผบตรโดยตรงเป็นนายตำรวจยศพลตำรวจตรีอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีชื่อพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศธนนันทวีสินพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศธนนันทวีสินคือใครพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศชื่อเล่นชื่อสันชื่อเดิมท่านชื่อสุขสันต์ทรงประเสริฐเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นหลังสองรุ่นจากบิ๊กโจ๊กคือบิ๊กโจ๊กนี่รุ่นสี่สิบเจ็ดส่วนคุณกิตติธเนศนี้รุ่นสี่สิบเก้าเคยเป็นรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดตรังก่อนจะย้ายมาเป็นรองผู้บังคับการนครบาลสองช่วยราชการสำนักงานประธานสภาผู้แทนราษฎรนายชวนหลีกภัยแล้วค่อยขยับเป็นรองผู้บังคับการอกบชนก่อนที่จะขึ้นเป็นผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทีนี้มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นปลายปีที่แล้วปลายปีที่สองพันห้าร้อยหกสิบห้าชื่อของพลตำรวจตรีกิตติธเนศตกเป็นข่าวโด่งดังกรณีตกเป็นข่าวว่ามีการสับเปลี่ยนผู้ต้องหาคดีเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่มีชายฉกรรจ์หกคนบุกทวงหนี้ภายในพูลวิลล่าแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีโดยผู้ต้องหากระทำความผิดใช้อาวุธปืนยิงยางรถยนต์คู่อริรวมทั้งทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บผู้ต้องหามามอบตัวสองคนก็เป็นตัวปลอมซึ่งจากการสอบสวนซักปากคำเจ้าตัวรับสารภาพว่าได้รับค่าจ้างให้มาเป็นผู้ต้องหาแทนโดยเวลานั้นมีการให้ข่าวมีการเรียกรับเงินสินบนจำนวนหนึ่งล้านบาททำให้เวลาต่อมาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรก็ชงเรื่องให้พลตำรวจเอกดำรงกิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งตรที่ห้าสิบสี่ ห้าสี่สามทับสองห้าหกห้าลงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโยกย้ายพลตำรวจตรีกิตติธเนศไปปฏิบัติการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือเอามาแขวนนั่นแหละอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาล่วงไปความจริงก็ปรากฏการทำงานให้โครมครามหิวแสงระดับโปลิสจับตำรวจของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรกำลังกลับกลายเป็นหอกที่มาทิ่มแทงตัวเองและเป็นกรรมที่กำลังไล่ตามล่าตัวบิ๊กโจ๊กนั่นเองประเด็นก็คือว่าเมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี้ยพลตำรวจตรีกิตติธเนศธนนันทวีสินอดีตผู้บังคับการชลบุรีได้ขึ้นศาลเพื่อไต่สวนมูลฟ้องคดีที่เขายื่นฟ้องบิ๊กโจ๊กพลตำรวจสุรเชษฐ์ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากการสัมภาษณ์ออกสื่อเมื่อวันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลานั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวหาว่าพลตำรวจตรีกิตติธเนศมีพฤติกรรมเปลี่ยนตัวผู้ต้องหา คดีคนร้ายหกคนยกพวกยิงรถคู่อริที่พูลวิลล่าแห่งหนึ่งย่านจอมเทียนแล้วจัดการดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศจนพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศต้องเผชิญวิบากกรรมมาจนทุกวันนี้ต้องกระเด็นหลุดจากเก้าอี้สำคัญอย่างผู้การชลบุรีมาอยู่ในกรุเป็นผู้บังคับการประจำกองบัญชาการสันติบาลทั้งยังต้องคดีอาญาข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคาอยู่ในชั้นปปช ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันนะผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศเป็นคนไม่ยอมคนง่ายๆเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่ผิดไม่งอมืองอเท้าแจ้งความคดีอาญากับบิ๊กโจ๊กที่สภ.เมืองชลบุรีเช่นกันแล้วก็เป็นคดีอยู่ในปปชเช่นกันความจริงมันเป็นยังไงท่านผู้ชมความจริงที่มีหนึ่งเดียวคดีอาญาที่ทั้งสองฝ่ายแจ้งจับกันไปมายังไม่รู้จบวันไหนแต่ที่จบลงเรียบร้อยแล้วคือการสอบสวนทางวินัยคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยมีมติแปดต่อศูนย์เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี้ยปีที่แล้วปลายปีว่าพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศไม่ได้กระทำความผิดตามที่บิ๊กโจ๊กตั้งเรื่องขึ้นมากล่าวหาทั้งนี้เหตุการณ์ที่ยิงกันที่พูลวิลล่านั้นพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศชี้แจงว่าทางตำรวจชลบุรีไม่ได้มีพฤติกรรมเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาใดๆทั้งสิ้นแต่ความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะฝ่ายผู้ต้องหาดันส่งผู้ต้องหาตัวปลอมมาสองคนมาแสดงตัวรับสมอ้างว่าเป็นคนลงมือแต่พนักงานสอบสวนก็พิสูจน์เบื้องต้นด้วยการตรวจสอบใบหน้าคนร้ายเทียบกับกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าเป็นคนละคนกันจากนั้นก็มีการเรียกตัวเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจลายมือเขม่าวดินปืนเก็บ ดี เอ็น เอ ไว้ไปเปรียบเทียบกับที่เกิดเหตุในวันเดียวกันนั้นผู้ต้องหาอีกสองคนก็โผล่มามอบตัวอีกตอนนั้นยังไม่มีการออกหมายจับใครจึงไม่สามารถจับกุมใครได้จนพิสูจน์ได้แน่ชัดในเวลาต่อมาผู้ต้องหาสองคนแรกเป็นตัวปลอมส่วนสองคนหลังนั้นเป็นตัวจริงปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะในขั้นตอนตรวจสอบใครเป็นคนร้ายตัวจริงตัวปลอมนั่นเองนายตำรวจที่หิวแสงอย่างบิ๊กโจ๊กคือพล ที่เป็นมือขวาบิ๊กโจ๊กก็คือพลพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยหรือผู้กำกับเปียกซึ่งโดนข้อหาเรื่องฟอกเงินกับเจ้าแม่เว็บพนันมินี่ถูกส่งมาสังเกตการณ์ในการสอบสวนด้วยและไปไปมาๆปรากฏว่าข้อเท็จจริงถูกพลิกไปอีกทางกลายเป็นว่าผู้การชลบุรีพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาซะอย่างนั้นผู้กำกับเปียกหรือพันตำรวจเอกเขมรินทร์ณเวลานั้นยังไม่ค่อยมีใครรู้จักแต่ปัจจุบันนี้เป็นคนที่ดังไปทั่วเมืองแล้วในฐานะหวานใจของเจ้าแม่เว็บพนันมินี่อายุน้อยร้อยเว็บและพันตำรวจเอกเขมรินทร์ก็โดนข้อหารับเงินส่วยจากเว็บพนันรวมถึงปปงเพิ่งออกคำสั่งให้มีการยึดทรัพย์แก๊งมินี่รวมทั้งทรัพย์สินของผู้กำกับเปียกไปแล้วมากมายคิดเป็นวงเงินถึง สี่สิบเอ็ด ล้านบาทเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพัน ร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเหตุดังกล่าวพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศจึงแจ้งความจับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพร้อมพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการภาคสองขณะนั้นข้อหาว่าสมคบกันช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยกับพวกเข้าไปทำคดีนะโดยไม่มีอำนาจหน้าที่เป็นความผิดทางกฎหมายพรปปปชสองห้าหกหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดประกอบด้วยปวิอาญามาตราแปดสิบสามและแปดสิบห้านอกจากนี้แล้วยังกลั่นแกล้งให้พลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศให้ได้รับความเสียหายต้องได้รับโทษทางอาญาวินัยเป็นความผิดปอาญามาตราสองร้อยมาตราสองร้อยหกสิบเจ็ดและมาตราหนึ่งห้าเจ็ดประกอบกับมาตราแปดสิบสามและแปดสิบหกส่วนเรื่องเงินสินบนหนึ่งล้านบาทนั้นพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศระบุชัดเจนว่าสำหรับคดีโด่งดังขนาดนี้เพียงใช้สามัญสำนึกก็รู้ว่าปีถ้าไม่มีทางเป็นไปได้ผมถามว่านี่คือคำคำพูดของพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศนะเงินหนึ่งล้านบาทที่เขาตั้งเป็นประเด็นลองเช็คฐานะผู้บังคับการชลบุรีคนที่ถูกกล่าวหาลองไปเช็คดูว่าฐานะทางบ้านเขาครอบครัวเป็นยังไงเงินหนึ่งล้านบาทมันกระจอกมากสำหรับตำรวจระดับยศพันเอกขึ้นไปหรืออย่างผมมันกระจอกมากยิ่งเป็นคดีโด่งดังขนาดนี้มีผู้บังคับบัญชาลงมาด้วยขนาดนี้ผมถามว่าใครจะกล้านี่คือแค่สามัญสำนึกเฉยๆพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศให้สัมภาษณ์ด้วยว่าผมตอนนี้ต่อสู้คดีไม่ได้ต่อสู้ว่าผมไม่ได้ผิดนะแต่ผมต่อสู้ว่าผมไม่ได้ทำผมบริสุทธิ์ผมสู้เพื่อพิสูจน์ความจริงเพราะฉะนั้นถึงจะเป็นรองโจ๊กผมจะใช้สิทธิทางกฎหมายในทุกกรณีแล้วเขาย้ำว่าความจริงมีหนึ่งเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นแม้พลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศจะพ้นข้อหาเกี่ยวความผิดทางวินัยไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังมีเรื่องค้างคาอยู่ในปปชซึ่งตัวเขาเองก็พร้อมจะสู้ไม่ถอยแม้ว่าจะมีคลิปเสียงของนายตำรวจใหญ่ที่อ้างว่าสนิทสนมกับคณะกรรมการปปชหลุดออกมาก็ตามพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศพูดอย่างเปิดอกพูดอย่างนี้ครับเขาพูดกับทีมงานผมถ้าปปชชี้ว่าผมผิดผมก็ยอมผมวัดเลยไม่มีเสมอเกมนี้เพราะมันจะถูกทั้งคู่ผิดทั้งคู่ไม่ได้ความจริงมีหนึ่งเดียวถ้าตัดสินว่าผมแพ้ผมยอมสู้แบบหัวก้อยเลยถ้าว่าผมแพ้ผมก็ต้องไปสู้ในชั้นศาลสู้จนถึงที่สุดผมไม่ถอยเลยผมจะสู้เพื่อความจริงนั้นปรากฏพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศไม่เหมือนกับตำรวจหลายคนที่โชคร้ายโดนคุณเล่นงานไปตั้งแต่อดีตรองผู้กำกับสอบสวนที่จังหวัดนครพนมที่ทำเรื่องคดีค้ามนุษย์แล้วไม่ยอมทำตามคำสั่งคุณแล้วคุณย้ายเข้าไปที่เชียงใหม่ทั้งทั้งที่เขามีลูกสองคนเป็นออทิสติกแล้วเขาก็ออกจากราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ทันทีที่ถูกย้ายและตอนนี้กลับมาปิ้งไก่ย่างขายรองผู้กำกับสอบสวนนครพนมซึ่งผมให้คนของผมไปพูดคุยมาเรียบร้อยแล้วมีเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจอย่างยิ่งคิดไม่ถึงว่าตำรวจอีกหลายต่อหลายคนจะเจอชะตากรรมจากที่มีเจ้านายที่เฮงซวยและอำมหิตแบบนี้ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม